เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับเรามารู้จัก CEO นะครับผมของ FINTOCH กันดีกว่านะครับผมสำหรับไอ้พวกที่ชอบไปเล่นขยะนะครับผมก็รู้สึกว่าก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเราจะมารู้จักคนที่ชอบเล่นขยะกันหน่อยนะครับผมอัปเดตจะมีปีกแล้วครับ ไปศึกษาข้อมูลดีๆนะอย่ามั่วดีๆนะอย่ามั่วรู้ไม่จริงก็อย่าพูดมันดูโง่ดี แล้วก็ผมก็ตอบกลับไปนะเห็นกองขยะนั้นไหมไปเล่นตรงนู้นไปนะฮะผมคนลาวมีเยอะมากกูละงงนำคนพวกนี้ความโลภเนี่ยอันตรายจริงใช่ครับบินเมื่อไหร่ครับแอดใกล้ๆนี้แหละครับผมพลักภูแล้วนะฮะเขาจดทะเบียนใหม่ด้วยชื่อที่ไม่มีมอร์แกนแล้วหรือเปล่าครับเอาที่สบายใจเขาจดทะเบียนใหม่ไม่มีคำว่ามอร์แกนแล้วนะครับ แล้วที่บอกไม่กี่วันลงทุน100เหรียญได้ 6,300 เหรียญเป็นไม่เป็นความจริงให้ไปดู ที่มาที่ไปก่อนแล้วค่อยมาทำคอนเทนต์ทำแบบมั่วๆไม่โอเคนะครับอย่าไปแอบทำแล้วการดูน่าเชื่อถือคนเขาพูดดูน่าเชื่อถือนะคนพูดฮ่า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 100ฝาก1ปีได้ 6,400 จริงๆฮ่าฮ่าฮ่าตลกจริงๆเลยนะครับผม แต่ละคนนะฮะ ผมชอบนะผมชอบคนพวกนี้นะครับผมตรงที่ว่า ไม่มีสาระสำคัญในชีวิตนะครับผมและพยายามหลอกลวงคนอื่นเข้าไปในความระยำนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมชอบนะเพราะว่าผมอยู่ในสังคม Cryptocurrency นะครับผมมาจน เรียกว่าช่ำชองพอสมควรนะฮะ แล้วผมชอบเจอพวกเหี้ยนี่นะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมครับผมเพราะพวกเหี้ยเนี่ยมันพยายามนะผมสร้างฐานให้กับตัวเองนะครับผมพวกนี้เยอะนะพยายามสร้างฐานตัวเองคือช่องผมไม่ได้เป็นช่องที่ยิง ad นะครับผมถ้าคิดว่าช่องผมยิง ad ขึ้นมาเนี่ยคุณคิดว่าช่องผมจะมีแค่ 5,700 คนที่ติดตามเหรอครับมันก็ไม่ใช่ถูกไหมล่ะแต่ผมไม่ชอบยิง ad นะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับผมก็คือผมอยากให้รู้จักนะครับผมกับความเป็นจริงของสังคมมากขึ้นนะครับผมว่ามันมีคนเลวนะครับผมคนระยำนะครับผมไอคนที่ชอบเล่นขยะนะครับผมแล้วก็ชอบเอาขยะเนี่ยไปป้ายคนอื่นเยอะนะครับผมซึ่งผมก็โอเค คนพวกนี้เนี่ยผมชอบเจอนะครับผมจริงๆแล้วเจอต่อหน้าได้นะจะอัดให้ร่วงเลยนะครับผม กล้าๆกันหน่อยนะครับกล้าๆกันหน่อย คือหลายๆคนนะครับผมหลายๆคลิปนะที่ผมปล่อยออกมาผมปล่อยออกมาก่อนที่มันจะมีปัญหานะครับผมซึ่งผมมองแล้วว่า คือที่จริงปล่อยก่อนก็ได้นะไม่ได้มีปัญหานะครับผมปล่อยตั้งแต่ช่วงแรกก็ได้ที่จริงจะปล่อยนะแต่รู้สึกว่าถ้าทำอย่างนั้นนะครับผมคนจะรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองรับรู้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมสำหรับใครที่ใส่สูทผูกไทนะแล้วเดินบอกคุณนะครับผมว่าเฮ้ยไอเนี่ยแหละคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมไม่เห็นเจ้าไหนหรอกที่มันถูกต้องนะนี่คือปิดจ็อบนะครับผม FINTOCH 2นะครับผมถามว่าทำไมผมไม่ทำคลิปเดียวให้จบๆไปนะผมบอกนะครับผมว่าถ้าผมปล่อยคลิปแรกออกมาแล้วมีคนกวนตีนผมนะครับผมก็บอกเสมอนะครับผมมีคลิป2คลิป3คลิป4นะครับผมเอาไว้ปิดจ็อบเสมอนะครับผม ทุกๆตัวนะผมใช้คำนี้นะฮะทุกๆตัวที่ผมปล่อยออกมานะครับผมมีตัวปิดจ็อบเสมอนะฮะ ก็ ต้องใช้คำนี้นะครับผมว่า บางครั้งอ่ะ ผมเข้าใจนะว่าไอ้พวกระยำพวกนี้นะครับผมคิดว่าตัวเองแน่นะครับผมแต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าผมแน่กว่านะฮะ คุณอยู่ในบล็อกเชนอะทุกอย่างมันตรวจสอบได้นะเว้ย แล้วพอตรวจสอบได้ปุ๊บเนี่ย เมื่ออยู่ในเว็บ2เว็บ3นะอินเทอร์เน็ตนะ มันตรวจสอบได้ทุกอย่างนะ แต่ผมก็เชื่อครับผมว่าไอ้พวกเหี้ยนี่ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไม่ความจริงหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อหรอก ก็ผมก็จะพูดเสมอนะ มึงเห็นขยะกองนั้นไหมมึงไปเล่นนะไปเล่นไกลๆนะครับผมไปเล่นไกลส้นตีนกูนะครับผมประมาณนี้แหละครับความรู้สึกนะฮะ อาจจะมีคำหยาบคายนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ฟังนะครับผมถ้าฟังจบคุณก็จะรอดนะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าตอนนี้คุณเบิกเงินออกมาไม่ได้นะคุณก็ไม่รอดแล้วนะครับผมก็ช่างเถอะนะครับผมจิตใจของคนเราก็เป็นในแค่นี้แหละนะ โอเค เรารู้จัก CEO FINTOCH กันนิดนึงนะครับผม CEO FINTOCH นะครับผมชื่อ บ๊อบ ลาเบิร์ต ความเป็นจริงแล้วเขาชื่ออะไร เขาชื่อไมค์โปรเวนซาโน เขาเป็นนักแสดงคนหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับผมมีลูก4คนนะครับผมเป็น actor คนหนึ่งนะฮะซึ่งถามว่า เป็นคนคนเดียวกันไหม 99.99% คือคนคนเดียวกันนะครับผม ไม่มีคนชื่อบ๊อบแลมเบิร์ต ใน LinkedIn แม้แต่คนเดียว ไม่มีคนหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้และไอ้ไมค์โปรเวนซาโน ก็ไม่มีพี่น้อง อันนี้เป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งผมมองว่าคือแค่ตรงนี้เนี่ยนะ ถ้ามึง search หาดีๆนะ มึงจะรู้แล้วล่ะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งปลอมแม่งปลอมตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผมก็เชื่อเสมอแหล้วครับผมว่าจะมีคนนะครับผมมาบอกว่าไม่เป็นความจริงหรอก ไม่ผมไม่เชื่อ เรื่องมึงเหอะนะเรื่องมึงเหอะผมไม่สนใจหรอกนะครับผมให้ข้อ จะบอกข้อเท็จจริงไม่ได้บอกผมให้ข้อจริงๆไปให้คุณละ คุณจะทำอะไรต่อเป็นเรื่องของคุณนะครับผมมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่แน่นอนมันมีความต่อเนื่องนะครับผมในส่วนของการที่ปิดจ็อบของผมให้มันเรียบร้อยนะครับผมก็คือZXBT นะครับผมเขาเป็นคนตรวจสอบนะใน Morgan DF FINTOCH นะครับผมซึ่งก็คือไอ้ FINTOCH เนี่ยแหละครับผมมันก็ยังใช้คำว่า Morgan อยู่เหมือนเดิมนะฮะหลายคนก็ยังมองว่าไม่จริงหลักไม่จริงหลักไม่จริงหาเลยล่ะ มึงใช้ Morgan อยู่เหมือนเดิมเลยมึงไม่เปลี่ยนด้วยประเด็น FINTOCH เหมือนเดิมด้วย นะฮะ แล้วก็ติดตามคนที่แบบคนใหญ่คนโตนะครับผมนะ ไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ ROI นะครับผมที่เขาตรวจสอบในเบื้องหลังนะของ blockchain ผมชอบคำนี้แหละ blockchain มันตรวจสอบได้หลายอย่างนะครับผมแล้วมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ความน่าเชื่อถือของผมหลายคนมองว่าความน่าเชื่อถือของผมไม่ค่อยเยอะนะครับผมบอกนะครับความน่าเชื่อถือของผมเนี่ยโคตรเยอะที่สุดแล้วล่ะครับผมปิดจ็อบไป4เจ้านะครับผมนี่เจ้าที่5นะฮะคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะจะปิดจ็อบแล้วนะครับผม ก็นี่จะมีส่วนหนึ่งนะของ FINTOCH นะครับผมถ้าเราดูจากการโยกย้ายถ่ายเทของเหรียญนะครับผมมีการ bridge นะครับผมมีการ transfer นะครับผมมีการโอนย้ายนะครับผมเข้าไปในบัญชีบางบัญชีนะครับผมซึ่งความชัดเจนของมันนะครับก็ชัดเจนว่า 11.6 ล้านเหรียญ USDT นะถูก bridge ข้ามไปข้ามมาใน Tron กับ Ethereum นะครับผมนั่นหมายความว่า ความเป็นจริงนะครับผมที่เงินที่เข้าไปในระบบนะครับ ไม่ได้ถูกถ่ายเทแจกจ่ายให้กับ ผู้ ลงทุนจริงๆ แต่อยู่ในระบบเนี่ยแหละครับผมแล้วอยู่ในกระเป๋าของไม่กี่คนนะครับผม ซึ่งถ้าคุณเห็นตรงนี้ปุ๊บแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยควรจะต้องจัดการตัวเองได้แล้วนะครับผมก็ผมคิดว่าควรจะต้องจัดการตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ในช่วงของการที่ rug pull ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก็แน่นอนผมก็เชื่อเสมอแล้วครับผมว่าคนที่ฟังอยู่ก็จะแบบจริงเหรอไม่จริงหรอกมั้งจริงเหรอมั้งนะครับผมก็จะแบบทำตัวแบบใส่ซื่อนะครับผมแบบทำตัวแบบเชื่อลูกข่ายนะครับผมหรือไม่ก็ไม่ใช่ดิต้องบอกว่า เชื่อคนชวนนะฮะซึ่งคนชวนแม่งก็ไม่ได้รู้ไม่จบที่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่กูจบบริหารมานะ แล้วกูจบบริหารการเงินมานะครับผมไม่ได้แบบ ไม่ได้กิ๊กก๊อกนะคิดว่าไม่กิ๊กก๊อกพอนะครับผมที่จะมาพูดนะครับผม แน่นอนนะฮะในส่วนของหลายคนบอกว่า Morgan Stanley นะมันข่าวเก่าแล้วนะครับผมจริงๆแล้วข่าวไม่เก่าหรอกมันแค่ต้นปีนะครับผมเดือนหนึ่งนะฮะไม่เก่านะฮะ4 เดือนเองนะครับผมไม่เก่าเลยนะฮะและสิงคโปร์ก็วันนั้นก็ได้บอกนะครับผมว่าเฮ้ยไม่มีความเกี่ยวข้องหายเหวเวรอะไรเลยนะครับผมอย่าไปเชื่อนะฮะมันก็แค่ส่วนหนึ่งที่ register ผ่าน MAS นะครับผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับผมว่าให้ถูกรับรองนะครับผม ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหายเหวอะไรเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนหลายคนก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นความจริงหรอกนะครับผม Skynet นู่นนี่นั่น Twitter นู่นนี่นั่นนะครับผมเรามีเว็บไซต์ iSheep นะครับที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับผมที่สามารถเข้าไปดูได้นะครับก็จริงๆแล้วก็มี นี่ อัปเดตนะครับผม USDT เริ่มย้าย Tron ไปยังที่เงินฝากที่แตกต่างกันสำหรับการแลกเปลี่ยนเช่น Binance และ หัววันนะครับผมหัววันนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ5 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะหนีแล้วล่ะครับไม่น่าจะ เก็บไว้นะครับผมให้ สบายใจนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับนี่ โคตรเลยจริงๆผมบอกตรงนะฮะ เรามาดู CertiK นิดนึงนะครับผมที่หลายคนที่พยายามบอกว่ามันจะมี CertiK นะครับเนี่ย exit scam แล้วนะฮะ warning แล้วนะคำเตือนออกมาแล้วนะครับผม ชัดเจนนะฮะว่า มัน หนีแล้วนะฮะ ผมก็อยากจะรู้จริงๆนะครับผมไอ้พวกเหี้ยนะครับผมที่พยายามพูดนะผมว่าตัวเองนั้นมีความรู้นะครับผมที่พาคนอื่นไปตายนะครับผมพาคนอื่นชิบหายนะครับผม จะตอบคนอื่นว่ายังไงอ่ะ คนที่เป็นลูกข่ายนะครับผมที่โดนคนหลอกนะครับโดนไอ้พวกหัวหน้าข่ายเนี่ยหลอกนะครับผม ไปที่สถานีตำรวจนะครับผมและแจ้งความนะจับไอ้พวกเหี้ยนี้เข้าคุกนะครับผม เพราะถึงแม้ว่า FINTOCH จะเป็นแอปพลิเคชันนอกนะครับผมแต่การหลอกลวงคนไทยด้วยกันนะครับผมในการเชิญชวนให้ลงทุนนะครับผิดกฎหมายนะครับผมติดคุกนะครับผมแล้วคุณจะได้เรียกเงินที่คุณเสียไปทุกบาทสตางค์กลับมาจากไอ้พวกเหี้ยนี้นะครับผม จำผมไว้อย่างหนึ่งนะครับผมว่าเงินของคุณเองคุณต้องรับผิดชอบเอง แล้วก็ไอ้พวกเหี้ยนะครับผมที่มากวนตีนผมนะครับผมในช่องนะครับผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า ผมบอกคุณเสมอนะฮะว่า ผมอ่ะถ้าผมลงคิดอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่งนะ ผมต้องมีความมั่นใจว่าจะปิดจ็อบมันได้นะครับผม ก็จะมีแค่เคสเดียวที่ผมปิดจ็อบไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่า เขาคิดทำดีจริงๆนะครับผม ก็ หลายคนคงจะทราบนะครับว่าคลิปไหนนะที่ผมปิดจ็อบเขาไม่ได้นะแต่ผมก็ยังตรวจสอบเขาอยู่เสมอนะครับผมไม่ทิ้งไปไหนหรอกครับ แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะบอกทุกท่านให้ฟังนะครับผมว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับผมที่ผมทำนะครับผมไม่ได้กลัวนะ มีคนขู่ผมนะครับผมมีคนต้องการที่จะ ทำนู่นนี่นั่นนะครับผมก็บอกชัดเจนนะครับผมว่าถ้ากูทำดีอ่ะกูทำเพื่อสังคมไทยอ่ะกูต้องกลัวพวกมึงเหรอวะกูถามจริงเหอะ พวกมึงเป็นใครกูถามหน่อยพวกมึงก็คือคนสารเลวพวกนึงอ่ะที่พยายามหาเงินจากคนที่ไม่รู้อ่ะ อย่าทำตัวเหี้ยๆกูขอร้องเหอะนะ คลิปนี้อาจจะหยาบคายนิดนึงนะครับผมแต่ผมพูดชัดเจนนะว่า คนเลวอ่ะ แม่งไม่มีที่ในสังคมหรอก อย่าทำเป็นคนเลวเยอะนะทำตัวให้มัน เหมาะสมกับความเป็นจริงของสังคมบ้างนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกที่ลงโพสต์ไว้เนี่ยผมแคปไว้หมดนะฮะ เอามาประจานพวกมึงเนี่ยที่หลังนั่นแหละครับ ชอบ สุดท้ายนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมคนที่โดนหลอกจาก FINTOCH นะครับผมไม่ว่าใครก็ตามนะครับผม ใครที่เป็น แม่ข่ายนะครับผมที่เชิญชวนคุณไปลงทุนคุณไปแจ้งความนะครับผมจะมีคดีติดตัวนะครับผมเหมือนอภิรักษ์โกธิแน่นอนนะทุกคนนะครับผม อย่าลืมไปแจ้งความจับไอ้พวกเหี้ยนี่นะครับผมไม่งั้นคุณไม่ได้เงินกลับไปนะ แจ้งความจับพวกเหี้ยนี่นะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ